สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆวันนี้กับพี่พิมพ์ วันนี้พี่พิมพ์ตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะ ตี 5กว่าๆจะตื่นขึ้นมาดีท็อกร่างกายนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะนำสูตรดีๆมาให้คุณเพื่อนๆดูกันว่าพี่พิมพ์ทำยังไงตื่นขึ้นมาในวันนี้นะคะ รอชมดูนะคะ วันนี้พี่พิมพ์ตื่นขึ้นมา แล้วพี่พิมพ์จะทำยังไง ค่ะ พี่พิมพ์ตื่นขึ้นมาจะดีท็อกร่างกายนะคะ ดีท็อกร่างกายในตัวพี่พิมพ์นะคะ มี3อย่างนะคะ1กาแฟ2เกลือดำ3มะนาวค่ะ พี่พิมพ์จะเริ่มเลยนะคะ อันดับแรกพี่พิมพ์ก็ จะใส่กาแฟ2ช้อนชานะคะวันนี้ เกลือดำค่ะ เกลือดำหิมาลัยนะคะ ต้องเป็นเกลือดำนะคะ2ช้อนค่ะ ใส่น้ำก่อนนะคะละลาย ก่อนละลายเกลือก่อน น้ำอุ่นนะคะ ใส่น้ำอุ่นค่ะ ก็คน ดีท็อกร่างกาย มันจะออกทั้งหมดไส้หมดพุงเลยนะคะ คุณเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ขับถ่ายหรือว่า 2-3 วันถ่ายไม่สะดวก ลองเอาสูตรนี้ของพี่พิมพ์ไปใช้ดูนะคะ บางคนไม่ถ่ายบางคนไม่เข้าห้องน้ำเลย2 วัน 3 วันทำยังไงบางคนก็ ถ่ายไม่สุดถ่ายไม่หมดนะคะลองสูตรนี้นะคะลองสูตรนี้ลองดู ลองสูตรนี้แล้วก็ต้อง ไม่ไปไหนนะคะต้องอยู่บ้านหน่อยนะคะเพราะว่ามันจะจูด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 ทั้งวันเลยค่ะ แล้วมันจะออกหมดไส้หมดพุงเลยนะคะมะนาวค่ะ มะนาววันนี้พี่พิมพ์ใช้2ลูกนะคะใช้2ลูกนี่ค่ะ แต่ว่าใช้ไม่หมดค่ะ ใช้ไม่หมด นี่ค่ะ จะจูดจูดอย่างดีเลยนะคะลองดูนะคะมันเป็นการล้างลำไส้เรา พวก อุจจาระที่ค้างอยู่ในลำไส้นะคะลองดูค่ะ แต่พี่พิมพ์นี่กับเพื่อนๆนะคะเคยลองกันมาแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำใส่นะคะจะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ตื่นขึ้นมาทำเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตอนไหนก็ได้ค่ะ อย่าเพิ่งทานอะไรก่อนค่ะ อย่าเพิ่งดื่มหรือว่าทานอะไรก่อน เรามาทำสูตรนี้ดื่มกันก่อนนะคะ แล้วจะรู้เลยค่ะ ว่าประสิทธิภาพดีจริงๆนะคะ ทะลุทะลวง พี่พิมพ์จะไม่ใช้น้ำผึ้งนะคะ กินแบบนี้เพียวๆแบบนี้ขมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีกาแฟกับเกลือดำนะคะ มะนาวค่ะ แค่นั้นเองค่ะ สูตรของพี่พิมพ์ไม่มีอะไรค่ะ สามอย่างค่ะ สามอย่างนี้แหละค่ะ ทะลุทะลวงนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะดื่มเลยนะคะ <coughs> นี่ค่ะ ค่อยดื่มไป มันจะเป็นขมขมเค็มเค็มเปรี้ยวๆ ปะแล่มปะแล่มนะคะ ลองดูกันนะคะ คุณเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้พี่พิมพ์ก็เอาสิ่งดีๆ วันละเล็กละน้อยมาเผื่อแผ่กันนะคะ ใครอยากจะเอาไปใช้หรือว่าอยากจะทำตามก็ได้ค่ะ คลิปนี้พี่พิมพ์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นประโยชน์กับบางคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ